มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มูลนิธิมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ร่วมกับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น ขอเชิญเกษตรอาสาและผู้ที่สนใจร่วมรับชมรับฟังองค์ความรู้ โครงการนำร่องโรงเรียนเกษตรอาสาทางอากาศ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กับการเรียนรู้เพื่อขับเคลื่อนสถาบันเกษตรกร ให้มีความเข้มแข็ง เป็นแหล่งผลิตสินค้าการเกษตร ให้มีคุณภาพมาตรฐานปลอดภัยต่อผู้บริโภค และเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของเกษตรกร สถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาเครือข่ายการจัดการเรียนรู้เกษตรกรค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับนักเรียนโรงเรียนทางอากาศทุกๆท่านนะคะ ดิฉันนางสาวชุลีกรลีนนลานนะคะตำแหน่งนักวิชาการเกษตรชำนาญการจากสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่สามนะคะ สำนักวิจัยการเกษตรเขตที่สามของเรามีภารกิจหน้าที่ในการตรวจรับรองแหล่งผลิต จี พี พืชและพืชอินทรีย์ด้วยนะคะ ซึ่งในการตรวจรับรองของเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ในการที่จะให้การตรวจและก็ให้การรับรองแก่ผู้ที่สนใจขอการรับรองแหล่งผลิต จี พี พืชและพืชอินทรีย์นะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ อย่างที่เราทราบกันการเกษตรนะคะ ในแผนใหม่ๆนะคะ ก็จะเป็นการเกษตรที่ผลิตเพื่อที่จะให้ได้ผลผลิตที่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ตรงความความต้องการของผู้บริโภคมากขึ้น และผู้บริโภคก็ มีความ สนใจนะคะ ที่จะบริโภคผลผลิตที่มีคุณภาพและมีความปลอดภัยนะคะ เพื่อดูแลสุขภาพและก็อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่ง ในขั้นตอนการปฏิบัติของเกษตรอินทรีย์หรือ จี อี พี นะคะ ก็จะเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ได้ผลผลิตที่ได้คุณภาพปลอดภัยและทั้งต่อผู้บริโภค ต่อผู้ปฏิบัติงานและก็สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ โดยการผลิต จี พี พืชนะคะ สามารถใช้สารเคมีได้นะคะ แล้วก็ใช้ปุ๋ยเคมีได้ แต่ต้องใช้อย่างถูกต้องเหมาะสมในเวลาที่ควรนะคะ แล้วก็สามารถจัดการให้ผลผลิตที่ได้จากการผลิตมีความปลอดภัยทั้งจากสิ่งเจือปนต่างๆ แล้วก็จากสารเคมี แล้วก็จากจุลินทรีย์ปนเปื้อนนะคะ นี่ก็เป็นขั้นตอนในปฏิบัติของ จี พี นะคะ ซึ่งแตกต่างจากอินทรีย์โดย อินทรีย์จะมีข้อแตกต่างคือขั้นตอนการปฏิบัติก็เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ปลอดภัยและมีคุณภาพเช่นกัน สำหรับท่านที่สนใจที่จะขอสมัครขอการรับรองแหล่งผลิต จี พี พืชนะคะ ซึ่งก็จะมีข้อกำหนดอยู่ แปด ข้อกำหนดง่ายๆนะคะ ที่เราสามารถที่จะปฏิบัติได้อยู่แล้ว แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนนะคะ วิธีการปฏิบัติให้สอดคล้องกับ แปด ข้อกำหนดนี้ก็จะสามารถขอการรับรองได้นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ในเรื่องของน้ำนะคะ เราก็จะตรวจรับรอง ก็จะดูในเรื่องของน้ำที่ใช้ในขบวนการผลิต จะต้องเป็นน้ำที่ยอมรับให้ใช้ในขบวนการเกษตรนะคะ โดยกรมทรัพยากรสิ่งแวดล้อมทั่วไปนะคะ ซึ่งง่ายๆเลยก็คือน้ำที่เราใช้ทั่วไปสามารถใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำฝนน้ำคลอง น้ำประปาบาดาล หรือว่าสระบ่อขุดนะคะ เราก็สามารถใช้ได้นะคะ แต่ก็คือสิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือในส่วนของน้ำที่เป็นน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆเท่านั้นที่จะต้องผ่านการบำบัดก่อนนำมาใช้นะคะ ส่วนน้ำที่สองที่เราจะดูก็คือในเรื่องของน้ำ เสียจากการปฏิบัติงานในแปลงนะคะ ซึ่งน้ำเหล่านี้ก็คือเป็นน้ำจากการล้างถังสารเคมี ล้างวัสดุอุปกรณ์ที่มันมีความเป็นพิษหรือมีสารสังเคราะห์หรือมีสารเคมี จะต้องมีจุดทิ้งน้ำที่เหมาะสมนะคะ หรือ น้ำในกระบวนการปฏิบัติงานในพื้นที่ หรือว่าน้ำที่ใช้ชำระล้างห้องน้ำห้องส้วมนะคะ จะต้องไม่ไหลลงสู่แหล่งผลิตนะคะ หรือจุดที่ทำให้มีความเสี่ยงนะคะ ต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสระบ่อขุดต่างๆนะคะ หรือว่าเป็นแปลง ผลิตพืชนะคะ และน้ำสุดท้ายก็คือน้ำในกระบวนการล้างผลผลิตจะต้องเป็นน้ำที่สะอาดเทียบเท่าน้ำดื่มนะคะค่ะสำหรับข้อต่อไปก็เป็นเรื่องของพื้นที่ปลูกนะคะ พื้นที่ปลูก เราจะดูในเรื่องของสภาพแวดล้อมที่สุ่มเสี่ยงต่อสิ่งแวดล้อมเป็นหลักนะคะ อย่างเช่น พื้นที่ลาดชัน พื้นที่ภูเขา พื้นที่ที่อยู่ในเขตอุทยาน หรือในเขตป่าไม้นะคะ และก็พื้นที่ก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายของสิ่งแวดล้อมนะคะ และก็สภาพพื้นที่จะต้องไม่เป็นแหล่งที่ทำให้เกิดการปนเปื้อนต่อผลผลิตนะคะ ในหัวข้อที่สาม วัตถุอันตรายทางการเกษตรนะคะ เราจะดูในเรื่องของการใช้วัตถุอันตรายทางการเกษตร จะต้องเป็นไปตามคำแนะนำของทางกรมวิชาการเกษตร หรือหน่วยงานราชการนะคะ แนะนำให้ใช้นะคะ หรือตามฉลากนะคะสำหรับ สารเคมีที่ขึ้นทะเบียนกับทางกรมวิชาการเกษตร ก็จะมีฉลากกำกับที่ถูกต้องนะคะ ดังนั้นเราจะต้องใช้สารเคมีที่ขึ้นทะเบียนนะคะ ถูกต้องนะคะ แล้วก็ ใช้ตามฉลากนะคะอย่างถูกต้องและเหมาะสมมีวิธีการใช้ที่เหมาะสมนะคะมีการป้องกันนะคะสวมชุดป้องกันอย่างที่ไม่ทำให้เกิดอันตรายต่อผู้ปฏิบัติงานนะคะ สำหรับข้อต่อไปเป็นข้อกำหนดข้อที่สี่นะคะการจัดการกระบวนการผลิตก่อนการเก็บเกี่ยวนะคะอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนวิธีการจัดการในพื้นที่ปลูกนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการผลิตนะคะเรื่องเครื่องมืออุปกรณ์และการกำจัดของเสียนะคะเพื่อให้การปฏิบัติงานในแปลงปลูกนะคะมีประสิทธิภาพและก็ส่งผลให้มีความปลอดภัยนะคะโดยเริ่มตั้งแต่การปลูกนะคะการผลิตนะคะขั้นตอนการผลิตเรื่องการจัดการเรื่องศัตรูพืชการปรับปรุงบำรุงดินต่างๆนะคะจนถึงกระบวนการก่อนการเก็บเกี่ยวนะคะ สำหรับข้อต่อไปนะคะข้อที่ห้านะคะการเก็บเกี่ยวและการปฏิบัติหลังการเก็บเกี่ยวนะคะก็คือเราจะเน้นในเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลผลิตในอายุที่เหมาะสมนะคะ ต่อความต้องการของตลาดนะคะแล้วก็เก็บเกี่ยวอย่างที่มีความปลอดภัยแล้วก็ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพนะคะเพื่อให้ส่งผลผลิตถึงมือผู้บริโภคได้อย่างเหมาะสมแล้วก็แล้วก็มีความปลอดภัยนะคะก็ ในรายละเอียดเราก็จะดูในเรื่องของอุปกรณ์และวิธีการในการเก็บเกี่ยวนะคะที่จะไม่ทำให้เกิดการปนเปื้อนต่อผลผลิตนะคะอย่างนี้เป็นต้นนะคะการขนย้ายผลผลิตก็จะต้องขนย้ายอย่างระมัดระวังนะคะไม่ส่งผลกระทบต่อผลผลิตก่อนไปถึงตลาดอย่างนี้เป็นต้นนะคะในเรื่องของพักผลผลิตและการขนย้ายผลผลิตนะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะเรื่องของบุคลากรนะคะซึ่งในเรื่องของบุคลากรนี้เราจะดูในเรื่องของวิธีการปฏิบัติสุขอนามัยของผู้ปฏิบัติงานนะคะว่าเรามีการจัดการสุขอนามัยเพียงพอไหมนะคะไม่ว่าจะเป็นในด้านของเอ่อจุดล้างไม้ล้างมือนะคะสุขานะคะมีเพียงพอในการให้บริการไหมหรือว่าแม้กระทั่ง มีจุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นเมื่อเกิดอุบัติเหตุต่างๆในพื้นที่หรือในแปลงปลูกนะคะก็จะต้องมีเครื่องมืออุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลนะคะหรือเกษตรกรท่านไหนที่ปฏิบัติงานเกี่ยวกับเรื่องของสารเคมีจะต้องมีการ ตรวจสุขภาพประจำปี ตลอดนะคะอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะคะเพื่อยืนยันผลนะคะว่าเราปฏิบัติงานได้อย่าง ด้านสารเคมีได้อย่างปลอดภัยอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะข้อที่แปดนะคะก็เป็นหัวอีกหัวข้อหนึ่งที่เราถือว่าเป็นหัวข้อสำคัญก็คือในเรื่องของการบันทึก เอกสารและก็การตามสอบนะคะถือว่าเป็นหัวข้อที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะเนื่องจากว่าการบันทึกข้อมูลจะเป็นเหมือนขั้นตอนการปฏิบัติในพื้นที่ของเราหรือขั้นตอนที่มีสาระสำคัญที่เราจะต้องบันทึกเข้าไปเพื่อเป็นหลักฐานในการปฏิบัติงานของเรานะคะดังนั้นการบันทึกข้อมูลนะคะจึงเป็น ข้อที่มีสาระสำคัญข้อหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่นะคะถือว่าเป็นข้อที่ง่ายแต่มักจะทำให้เกษตรกรไม่ผ่านเนื่องจากไม่ได้บันทึกข้อมูลนะคะคงไม่มีข้อไหนที่ ยากเกินกว่าที่เกษตรกรจะสามารถปฏิบัติการได้นะคะหรือว่าถ้ามีข้อไหนที่ เราไม่สามารถปฏิบัติได้ในการตรวจรับรองในครั้งแรกนะคะเราก็สามารถที่จะขอแก้ไขข้อบกพร่องในครั้งต่อไปหรือขอคำแนะนำจาก เจ้าหน้าที่ของเรานะคะเพื่อขอการรับรองในครั้งต่อไปได้เช่นกันนะคะเมื่อจบจากในเรื่องของ จี พี พืชอาหารไปแล้วนะคะวันนี้เราก็มาสู่หัวข้อของ การขอรับรองเกษตรอินทรีย์นะคะหรือที่เรา เรียกกันว่าการปลูกพืชอินทรีย์การปลูกพืชอินทรีย์นะคะก็จะมีขั้นตอนหรือวิธีการยังไงเพื่อให้ผ่านข้อกำหนดแล้วก็ขอการรับรองได้เป็นเกษตรอินทรีย์นะคะ ในข้อในข้อกำหนดทั้งหมดเก้าข้อมีอะไรบ้างนะคะก็จะมีข้อที่หนึ่งนะคะ ในเรื่องของพื้นที่นะคะอันนี้เราจะดูภาพรวมเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพื้นที่ปลูกนะคะแล้วก็ น้ำนะคะแหล่งน้ำต่างๆด้วยนะคะซึ่งเราก็จะมีการดูว่าจะต้องไม่สุ่มเสี่ยงนะคะต่อพวกสารเคมีปนเปื้อนนะคะหรือว่าโลหะหนักนะคะหรือว่าจะต้องมีการ สภาพพื้นที่จะต้องมีการหยุดใช้สารเคมีมาแล้วนะคะ อย่างน้อยสิบสองเดือนนะคะในพืชล้มลุกนะคะแล้วก็สิบแปดเดือนในไม้ยืนต้นนี่ก็คือส่วนหนึ่งที่เราเข้าสู่ระยะปรับเปลี่ยนนะคะ ข้อกำหนดข้อที่สองนะคะก็จะเป็นการวางแผนการจัดการนะคะอันนี้ก็คือการวางแผนการจัดการก็จะดูภาพรวมทั้งเรื่องของแผนการผลิตนะคะที่ไม่ไม่ก่อให้เกิดการสูญเสียความเป็นอินทรีย์นะคะแล้วก็มีการจัดการหรือมีการป้องกันนะคะมีแนวกันชนนะคะหรือว่าคันดินนะคะหรือว่าร่องระบายน้ำต่างๆนะคะเพื่อที่จะป้องกัน สารเคมีหรือว่าปุ๋ยเคมีหรือว่าสารสังเคราะห์ต่างๆที่มีโอกาสปนเปื้อนไม่ว่าจะเป็นทางดินทางน้ำหรือทางอากาศนะคะเราก็จะมีการป้องกันอย่างเหมาะสมนะคะเพื่อป้องกันการปนเปื้อนของพวกสารเคมีโลหะหนักต่างๆนะคะในพื้นที่ ในสภาพพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมที่จะไหลบ่าเข้าสู่พื้นที่ของเรานะคะ ค่ะในส่วนของหัวข้อต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของเมล็ดพันธุ์และส่วนที่ใช้ในการขยายพันธุ์นะคะก็จะต้องมาจากระบบการผลิตแบบอินทรีย์นะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นก็คือเป็นต้นพันธุ์หรือเมล็ดพันธุ์ที่มาจากแปลงอินทรีย์เลยนะคะแล้วก็มาผลิตต่อเนื่องหรือมีการเก็บเมล็ดพันธุ์ใช้เองในแปลงเกษตรอินทรีย์ของเรานะคะอย่างนี้กรณีนี้ก็คือสามารถใช้ได้เลยนะคะแต่เราก็ยังมีการอนุโลมในการที่ เราใช้เมล็ดพันธุ์นะคะที่ไม่ได้มาจากแหล่ง ผลิตที่เป็นอินทรีย์นะคะก็ยังสามารถใช้ได้แต่จะต้องมีการจัดการที่เหมาะสมนะคะมีการลด สารเคลือบต่างๆหรือว่ามีการจัดการที่ทำให้ ป้องกันนะคะพวกสารเคมีหรือสารสังเคราะห์ที่เกาะติดมากับเมล็ดพันธุ์หรือท่อนพันธุ์ต่างๆได้นะคะก็สามารถใช้กับแปลงอินทรีย์เราได้นะคะแล้วก็และก็ไม่มีการใช้นะคะพันธุ์พืชที่ได้จากการ ดัดแปลงพันธุกรรมนะคะแล้วก็ไม่มีผ่านระบบการฉายรังสีนะคะในขบวนการในขบวนการของเมล็ดพันธุ์นะคะของเราหรือว่าท่อนพันธุ์ของเราที่นำมาใช้นะคะ ข้อที่สี่แล้วนะคะก็คือในการจัดการผืนดินนะคะและความอุดมสมบูรณ์ของดินและน้ำนะคะการจัดการและการปรับปรุงบำรุงดินนะคะก็คือเราจะทำยังไงให้การเจริญเจริญเติบโตของพืชเนี่ยเกิดความเหมาะสมนะคะโดย มีการปลูกพืชหมุนเวียนนะคะแล้วก็มีการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกหรือใช้วัสดุปรับปรุงดินที่อนุญาตให้ใช้ได้นะคะ ในข้อต่อไปจะเป็นการจัดการด้านศัตรูพืชนะคะการจัดการด้านศัตรูพืชไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแมลงศัตรูพืชสัตว์ศัตรูพืชโรคพืชและวัชพืชนะคะ การเจริญเติบโตของพืชเนี่ยจะต้องมีการควบคุมนะคะในเรื่องของพืชในระยะการปลูกในการเจริญเติบโตที่ที่เหมาะสมนะคะมีการ มีวิธีการเขตกรรมนะคะที่เหมาะสมนะคะโดยไม่มีการใช้สารสังเคราะห์อื่นใดนะคะแล้วก็อาจจะใช้ได้ในกรณีของเป็นชีวพันธุ์ชีวภาพต่างๆหรือว่าการเขตกรรมนะคะเพื่อป้องกันโรคหรือแมลงในพืชต่างๆนะคะอันนี้สามารถใช้ได้แต่ถ้าเป็นสารเคมีหรือสารสังเคราะห์นี้ไม่สามารถใช้ได้ในในแปลงปลูกที่ผลิตแบบอินทรีย์นะคะ ในส่วนข้อที่หกนะคะก็จะเป็นการเก็บเกี่ยวและการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวนะคะก็จะมีการใช้อุปกรณ์เครื่องมือและภาชนะที่สะอาดนะคะปราศจาก การปนเปื้อนของสารพิษไม่ว่าจะเป็นวัตถุอันตรายหรือหรือ จุลินทรีย์ปนเปื้อนหรือพาหะนำโรคต่างๆนะคะที่จะติดอยู่ใน วัสดุหรืออุปกรณ์หรือว่าสถานที่ต่างๆที่เราใช้นะคะก็คือมีการทำความความสะอาดที่เหมาะสมนะคะป้องกัน ผลกระทบหรือมีความเสี่ยงต่อการปนเปื้อนหรือสุ่มเสี่ยงที่จะสูญเสียความเป็นอินทรีย์ของผลผลิตเรานะคะ ต่อไปเป็นในเรื่องของข้อที่เจ็ดนะคะการเก็บรวบรวมการบรรจุหีบห่อการเก็บรักษานะคะก็จะเป็นการปฏิบัติต่อผลผลิตแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆของของขบวนการที่เป็นอินทรีย์นะคะก็คือมีการจัดการมีการบรรจุหีบห่อมีการรวบรวมแล้วก็มีการเก็บรักษาอย่างเหมาะสมไม่เกิดการปนเปื้อนหรือไม่ให้ สุ่มเสี่ยงสูญเสียความเป็นอินทรีย์คำว่าสูญเสียความเป็นอินทรีย์หมายถึงการที่ไม่มีสิ่งปนเปื้อนนะคะที่มีผลกระทบต่อความเป็นอินทรีย์ก็คืออย่างเช่นสารเคมีปนเปื้อนปุ๋ยเคมีปนเปื้อนสารสังเคราะห์ต่างๆในการปนเปื้อนกับผลผลิตนะคะสิ่งเหล่านี้ก็คือ ที่เราพูดถึงก็คือหมายถึงการสุ่มเสี่ยงของการสูญเสียความเป็นอินทรีย์นะคะ ข้อที่แปดนะคะเราก็จะพูดถึงในเรื่องของการแสดงฉลากและการกล่าวอ้างนะคะการแสดงฉลากนะคะเราก็สามารถที่จะถ้าได้การรับรองแล้วเราก็สามารถที่จะแสดงฉลากของ Organic Thailand ได้แล้วก็สามารถที่จะกล่าวอ้างนะคะว่าเป็นขบวนการผลิตนะคะต่างๆหรือแปลงปลูกในระบบอินทรีย์นะคะ ของ Organic Thailand ได้เช่นกันนะคะ ข้อที่เก้านะคะระบบการตามสอบและการเก็บบันทึกข้อมูลนะคะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของข้อมูลเอกสารบันทึกข้อมูลนะคะแผนการปฏิบัติงานต่างๆนะคะขั้นตอนการปฏิบัติงานต่างๆที่เป็นสาระสำคัญนะคะจะต้องมีการบันทึกไว้โดยละเอียดนะคะเพื่อเป็นประโยชน์ในการตามสอบข้อมูลนะคะแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับ ในเรื่องของ การบันทึกในรายละเอียดในการปฏิบัติงานของผู้ปฏิบัติงานด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนหนึ่งก็คือที่สำคัญเลยก็คือในเรื่องของการตามสอบ ข้อมูลของผลผลิตที่มาที่ไปของผลผลิตได้ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นสาระสำคัญนะคะซึ่งจะต้องมีการบันทึกข้อมูลเนี่ยอย่างต่อเนื่องแล้วก็เก็บบันทึกไว้ อย่างน้อยหนึ่งรอบการผลิตหรือว่าอย่างน้อยก็คือ สองถึงสาม ปีนะคะ
ค่ะ
จบไปแล้วไม่ยากเกินความสามารถที่พวกเราจะทำได้จริงไหมคะหรือเกษตรกรท่านใดมีความสนใจว่าอ๋อจริงๆเราไม่ใช้สารเคมี อยู่แล้วนะแต่ว่าเราไม่ถึงขั้นที่จะมีแนวกันชนในการป้องกันสิ่งรอบข้างก็สามารถขอมาตรฐานตาม จี พี ได้นะคะหรือท่านใดที่ยังมีการใช้สารเคมีหรือสารสังเคราะห์อยู่ก็ขอแต่ขอแบบถูกต้องนะคะใช้แบบถูกต้องก็สามารถขอการรับรองแบบ จี พี ได้หรือท่านใดที่แบบว่าอ๋อเราสามารถปฏิบัติได้แน่นอนป้องกันได้ด้วยนะคะทั้งสารสังเคราะห์ทั้งสารเคมีและปุ๋ยเคมีจากบริเวณรอบข้างได้ด้วยนะคะกรณีนี้เราก็สามารถที่จะขอจากมาตรฐานอินทรีย์ได้เลยนะคะหรือท่านใดอาจจะสนใจทั้งสองมาตรฐานนะคะผลิตได้ทั้งอินทรีย์และก็ขอทั้ง จี พี ได้ด้วยได้สองมาตรฐานในแปลงปลูกแปลงเดียวกันก็สามารถทำได้นะคะเพียงแต่ว่าในรายละเอียดการสมัครก็จะต้องแยกการสมัครออกเป็นสองมาตรฐานตามที่ท่านปฏิบัติงานได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ท่านได้การรับรองได้นะคะสำหรับคุณสมบัติของผู้ที่สามารถสมัครไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน จี พี พืชอาหารหรือมาตรฐาน เกษตรอินทรีย์นะคะก็คือ หนึ่งจะต้องเป็นเจ้าของหรือผู้ถือครอง เอกสารสิทธิ์หรือพื้นที่ปลูกนะคะตรงนั้นนะคะอย่างถูกต้องนะคะข้อที่สองก็คือมีชื่อในทะเบียนราษฎร์นะคะก็คือของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะคะข้อที่สามก็คือ เป็นผู้สมัครใจขอการรับรองและยินดีที่จะปฏิบัติตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขอย่างที่กล่าวมาแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน จี พี คือ แปด ข้อกำหนดหรือมาตรฐานอินทรีย์คือ เก้า ข้อกำหนดอย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะของกรมวิชาการเกษตรนะคะข้อที่สี่ก็คือไม่เป็นผู้ถูกเพิกถอนการรับรองจากกรมวิชาการเกษตรเว้นแต่พ้นระยะเวลาหนึ่งปีไปแล้วนะคะถ้ามีการถูกเพิกถอนเราจะต้องเอ่อพัก การขอการรับรองอย่างน้อยหนึ่งปีนะคะหลังจากนั้นก็จะสามารถขอการรับรองได้นะคะนับจากวันที่ถูกเพิกถอนนะคะ ข้อที่ห้าก็คือก่อนการตรวจประเมินเพื่อการรับรองผู้ยื่นขอการรับรองต้องมีการนำระบบการผลิตพืชอินทรีย์หรือพืช จี พี นะคะไปปฏิบัตินะคะแล้ว มีการดำเนินการตามกิจกรรมตามหัวข้อไม่ว่าจะเป็น แปด ข้อกำหนดของ จี พี หรือ เก้า ข้อกำหนดของพืชอินทรีย์นะคะให้ได้อย่างเหมาะสมนะคะก็จะสามารถขอการรับรองได้นะคะค่ะ สำหรับเอกสารนะคะที่จะใช้ในการขอการรับรองนะคะก็จะมีไม่ว่าจะเป็น จี พี หรืออินทรีย์จะใช้เหมือนกันนะคะในส่วนของระหว่างณปัจจุบันนะคะไปจนถึงวันที่สามสิบกันยายนนะคะเราจะใช้หนึ่งคือใบสมัครนะคะไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน จี พี หรือพืชอินทรีย์นะคะแนบกับหลักฐานก็คือเอกสารสิทธิ์นะคะของท่านเองนะคะหรือเอกสารสิทธิ์ของบุคคลอื่นจะต้องมีการเซ็นยินยอมให้ใช้ประโยชน์ที่ดินนะคะในเอกสารต่างๆนะคะมีการอนุญาตนะคะหรือถ้าเป็นพื้นที่เช่าก็ต้องมีการอนุญาตในการเช่านะคะแนบมานะคะแล้วก็ สำเนาบัตรประชาชนเพียงเท่านี้นะคะก็สามารถขอการรับรองได้นะคะ
สำหรับเกษตรกรที่มีความสนใจขอการรับรองแหล่งผลิต จี พี พืช สามารถขอการรับรองแหล่งผลิต จี พี พืช ได้ที่สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่สามหรือศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรประจำจังหวัดทุกจังหวัด
ท่านผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังองค์ความรู้ โครงการนำร่องโรงเรียนเกษตรอาสาทางอากาศ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้ ทุกวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาห้าสิบห้านาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จังหวัดขอนแก่น มก.ขอนแก่น เอ เอ็ม หนึ่งสามหนึ่งสี่ กิโลเฮิรตซ์รับชมรับฟังผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พัท หนึ่งสามหนึ่งสี่ ดอท คอม และรับชมรับฟังทั้งภาพและเสียงอีกครั้ง ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบห้านาฬิกาห้านาที ถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ผ่านเครือข่ายสถานีวิทยุมก.ทุกช่องทาง มก.บางเขน เอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด กิโลเฮิรตซ์ รับชมรับฟังผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช มก.เชียงใหม่ เอ เอ็ม หกหนึ่งสอง กิโลเฮิรตซ์ รับชมรับฟังผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หกหนึ่งสอง ดอท คอม มก.สงขลา เอ เอ็ม หนึ่งสองหกเก้า กิโลเฮิรตซ์ รับชมรับฟังผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หนึ่งสองหกเก้า ดอท คอม ทาง เฟซบุ๊ก พิมพ์ค้นหาคำว่าสถานีวิทยุมก.ทาง YouTube พิมพ์ค้นหาคำว่า เค ยู Radio Thailand อย่าลืมเรามีนัดกันนะคะ